ศาลาสิบสาม ทวงหนี้หลอน สวัสดี ดิฉันชื่อแพรว เรื่องที่จะนำมาถ่ายทอดต่อจากนี้ เกิดขึ้นได้สี่ปีแล้ว โดยเรื่องนี้ มีหลายคนที่เป็นผู้เสียหาย เพราะถูกโกงเงินแชร์ หนึ่งในนั้นคือเจน ซึ่งเป็นเพื่อนที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน แต่เพราะสายงานที่เราทำเหมือนกัน เลยทำให้ได้คุยกันมากขึ้น และเป็นเพราะถูกโกงเงินแชร์เหมือนกันด้วย โดยท้าวแชร์คนนี้ เธอชื่อว่าสาย สายเป็นคนที่พวกเราเคยไว้ใจ แต่สุดท้ายเชิดเงินหายเข้ากลีบเมฆ ด้วยความที่เป็นแชร์วงใหญ่ จึงมีลูกแชร์ตามตัวสายอยู่ตลอด แต่พอสี่เดือนหลังจากที่สายหายหน้าไป สายได้ติดต่อมาโดยการโทรหาเจน เพื่อขอร้องไม่ให้คนในวงแชร์ ตามไปทวงเงินจากพ่อของสายอีกจะได้ไหม สายอ้างว่าพ่อ ไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เห็น ว่าสายทำอะไรไว้ แต่หลังจากที่พ่อรู้ก็ทุกข์ใจมาก ส่วนพี่สาวของสาย ก็แทบจะตัดพี่ตัดน้องแล้ว แม้แต่แฟนของสาย ก็ขอเลิก แถมยักยอกเงินไปส่วนหนึ่ง สายไม่มีเงินติดตัวเลย ซึ่งเจนก็รีบประชุมสายให้ฉันฟัง เพราะอยากให้ฉัน ซึ่งเป็นผู้เสียหาย ช่วยกันเกลี้ยกล่อมให้สาย หาเงินมาคืนพวกเราโดยเร็ว และต้องยอมรับว่า สายอาจจะพูดจริงหรือไม่จริง เราไม่รู้ว่าสายแต่งเรื่องขึ้นมาหรือเปล่า ถ้าไม่อยากให้ตาม ก็หยุดหนีซะสิ พวกเราต้องการเงินคืน และไม่ต้องอารัมภบทว่าตอนนี้เธออยู่ในสภาพไหน เพราะคนที่เสียหายคือพวกฉัน ไม่ใช่เธอ นางสาย สายจึงเริ่มพูดขอโอกาสจากพวกเรา โดยสายแจ้งกลับมาว่า เอาเงินแชร์ไปใช้หนี้เงินกู้นอกระบบจนหมดเกลี้ยง เพราะพวกนั้นตามล่าหาตัวสาย ทำให้ไม่มีทางเลือก คำตอบนั้น ทำให้เราต้องด่าทอทรายเพิ่มไปอีก สิ่งที่ทรายทำมันเรียกว่าเห็นแก่ตัว พวกเราจึงบอกให้ทราย เร่งหาเงินมาคืนเราภายในเดือนนี้ จะด้วยวิธีไหน ทรายก็ต้องพยายาม เพราะตอนนี้ มีบางคนต้องการเงินไปรักษาพ่อที่ป่วย รวมถึงค่าใช้จ่ายอื่น ซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของเจ้าของเงิน ก่อนวางสาย เราให้ทรายสัญญาว่าจะไม่หนีหายไปไหนอีก ซึ่งทรายก็รับปาก และยอมกลับเข้ากลุ่มไลน์แชร์ เพื่อพูดคุยกับทุกคนว่า จะคืนเงินให้เมื่อไหร่ ตอนนั้นคนในกลุ่มส่งข้อความด่าทอทรายอย่างหนัก แต่ก็มีบางคนที่เห็นใจทราย ทำให้พวกเรา ถึงขั้นดีดเธอคนนั้นออกจากกลุ่ม และได้มารู้ทีหลังว่า เธอได้เงินคืนทั้งหมดจากทรายไปแล้ว ถึงได้ไม่แคร์ลูกแชร์คนอื่น ซึ่งวันนั้นพี่โต หนึ่งในลูกแชร์ได้ส่งข้อความบอกทราย ว่าให้รีบหาเงินมาคืน ไม่อย่างนั้น จะไปทวงถึงบ้านอีก ซึ่งพี่โตงฉันรู้จักกิตติศัพท์ของพี่เขาอยู่พอสมควร เขาเป็นคนคุมสถานบันเทิง เป็นกาดอยู่ที่นั่น ซึ่งพี่เขาค่อนข้างโหด และมีพรรคพวกเป็นคนสีเทาเยอะ แต่พอผ่านมาได้หนึ่งเดือนเต็ม ทรายก็ได้ติดต่อมาอีกครั้งว่า ตอนนี้กำลังเร่งหาเงินมาทยอยคืนให้กับทุกคนอยู่ แต่ที่นัดคืนวันนี้ คือยังไม่มีจ่ายให้ ซึ่งทำให้พี่ตุก ลูกจ้างร้านเสริมสวยโมโหแรง พี่ตุกพิมพ์มาบอกต้องการเงินคืนภายในวันนี้ เพราะเดือดร้อนที่เจ้าหนี้นอกระบบ มาทวงเงินจนไม่เป็นอันทำงาน และที่สำคัญ เขาจะเอาเงินนี้ไปรักษาพ่อที่ป่วยด้วย หลังจากนั้นพี่ตุก ก็ตามไปทวงเงินจากทรายถึงที่บ้าน ตอนนั้นเป็นเวลาราวๆสองทุ่ม ที่ต้องไปเวลานี้ เพราะเป็นเวลาที่พี่ตุกเลิกงาน อาจจะดึกหน่อย แต่พี่เขาส่งข้อความแจ้งลงกลุ่มว่า ยังไงวันนี้จะต้องได้กลับไปบ้างแหละ อธิบายก่อนว่า ตั้งแต่แฟนหนีไป ทรายก็อยู่บ้านเพียงลำพังคนเดียว ลักษณะบ้านคือบ้านเดี่ยวสองชั้น กึ่งปูนกึ่งไม้ ซึ่งจะไม่มีรั้วบ้านนะคะ บ้านแต่ละหลังห่างกันประมาณหนึ่ง และพอคืนนั้นพี่ตุ๊กไปถึง ก็ตะโกนเรียกทรายให้ออกมาเคลียร์ พอไม่มีเสียงตอบกลับ จึงเดินอ้อมไปที่ฝั่งที่เป็นหน้าต่าง แล้วเคาะเรียกให้ทรายออกมาคุย สุดท้ายด้วยความที่ทรายอายคนข้างบ้าน จึงรีบแง้มหน้าต่างออกมาเจรจา พี่ใจเย็นก่อนนะ ทรายต้องหามาคืนพี่แน่ๆแกรู้ไหมว่าฉันเดือดร้อนแค่ไหน ที่ถูกแกโกงเงิน พ่อฉันป่วย ฉันเองก็ต้องจ่ายหนี้นอกระบบ ยังไงวันนี้ แกก็ต้องหามาคืนฉันก่อน พี่ตุ๊กพูดไปก็ปาดน้ำตาไป พี่ตุ๊ก ทรายขอร้องแหละ แล้วทรายจะรีบหาเงินมาคืนให้ พี่ใจเย็นก่อน พรุ่งนี้นะ ทรายสัญญาว่าจะโอนให้พี่คนแรกเลย ได้ แกสัญญาแล้วนะ ต้องรักษาคำพูดด้วย ถ้าไม่อย่างนั้น เดี๋ยวแกได้อายคนแถวนี้จริงๆแน่ หลังจากที่ทรายรับปากพี่ตุ๊กเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้ว พี่ตุ๊กก็เริ่มใจเย็นลง และหลงเชื่อว่าทราย จะเอาเงินคืนมาให้ตามที่สัญญา พี่ตุ๊กก็เลยแชทเล่าให้เจนแบบส่วนตัว เพราะสนิทกับเจนเพียงคนเดียวในวงแชร์ ซึ่งเจนบอกว่าไม่โกรธ ที่พี่ตุ๊กขอให้ทรายคืนเงินให้แกก่อน เพราะรู้ว่าพอพี่ตุ๊กป่วยหนักต้องใช้เงินมาก แต่พอถึงกำหนดคืนเงิน ทรายก็เงียบหายจากพี่ตุ๊กไปอีกครั้ง ไม่ติดต่อ ไม่รับสายใดๆเลย ทำให้พี่ตุ๊ก ตามมาทวงสัญญาถึงที่หน้าบ้าน แต่พี่ตุ๊กก็ไม่ได้แจ้งทางไลน์ให้พวกเรารู้ว่า แกได้เงินคืนหรือยัง พอเวลาสองทุ่มของคืนถัดมา ปรากฏเป็นแชทไลน์จากพี่ตุ๊กเด้งขึ้นมาว่า ไปตามนางทรายถึงบ้าน แต่ยังหน้าด้านไม่คืนเงิน ใครก็ได้ ช่วยเอามันไปเข้าคุกที ซึ่งฉันก็ส่งแชทให้พวกเรารวมตัวกันแจ้งความด้วย แต่พอผ่านไปประมาณยี่สิบนาที เจนก็พิมพ์ลงกลุ่มว่า พี่ตุ๊กเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนเมื่อคืนนี้ ใครเป็นคนพิมพ์กันแน่ ทุกคนก็สงสัยว่าเจนต้องการอะไร เจนพูดเล่นทำไม เพราะทุกคนไม่คิดว่าพี่ตุ๊กตาย เพราะคนตายที่ไหนจะส่งข้อความมาได้ พอเจนถูกติ่ง ก็ทำให้เจนต้องส่งภาพหน้างานศพของพี่ตุ๊ก ลงกลุ่มในทันที เจนเล่าว่าตอนนั้นพี่ตุ๊กเสียแล้วจริงๆตอนนี้เจนกำลังกลับจากงานสวดศพ ทำให้พวกเราต่างก็พากันตกใจ ฉันจึงถามว่า แล้วมือถือของพี่ตุ๊กอยู่กับใคร อาจมีคนพิมพ์ข้อความมาส่งแทนพี่ตุ๊ก แต่เจนบอกว่า มือถือใส่อยู่ในโลงศพ ปิดเครื่องก่อนปิดฝาโลง มันเป็นไปไม่ได้หรอก ใครจะพิมพ์นอกจากคนในโลง และคราวนี้ ทรายก็เริ่มติดต่อถามผ่านไลน์กลุ่มว่า พี่ตุ๊กแกเสียไปแล้วจริงๆใช่ไหม ไม่ได้แกล้งอำกันใช่ไหม จะบ้าเหรอ ใครจะมานั่งล้อเล่นเรื่องความตาย แกก็ระวังตัวไว้เถอะทราย สักวันพี่ตุ๊กจะทวงเงินคืน พอเจนพูดอย่างนั้น ทรายก็รีบโทรมาคุยกับเจนเป็นการส่วนตัวว่า เมื่อคืนก่อนจะนัดคืนเงินพี่ตุ๊ก ช่วงเวลาราวๆสองทุ่ม ตอนที่ทรายหลบอยู่ในบ้าน ทรายได้ยินเสียงรถปอเต็กตึงดังอยู่นาน หลังจากนั้นได้สิบนาที ปรากฏเป็นเสียงพี่ตุ๊ก มาเคาะเรียกตรงข้างหน้าต่าง แต่ทรายไม่ยอมเปิดไปคุยด้วย รอจนเสียงนั้นเงียบไป จนเวลากระทั่งสี่ทุ่ม พี่ตุ๊กก็มาเคาะเรียกอีก ทรายกลัวมากว่าพี่ตุ๊กจะทำอันตรายอะไรทราย ก็เลยเดินไปหลังบ้าน ค่อยๆแอบดูว่าพี่ตุ๊ก แกถืออาวุธอะไรมาด้วยหรือเปล่า แต่ก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม คือยังดูไม่ออกว่ามีอะไรในมือใหม่ จึงได้แต่จ้องเขม็งอยู่อย่างนั้น นานประมาณเกือบยี่สิบนาที จากนั้นพี่ตุ๊กก็เดินวนไปทางหน้าบ้าน ทรายใช้จังหวะนี้ รีบกลับเข้าไปทางประตูหลังบ้านคืน แต่ลูกบิดมันดันค้าง แล้วเด้งหลุดจนเกิดมีเสียง จังหวะนั้นทรายภาวนาขอให้พี่แกไม่ได้ยิน แต่โชคไม่เข้าข้าง หลังจากที่ทรายเข้ามาแอบตามเดิม ก็เริ่มได้ยินเสียงคนเดินลากอะไรสักอย่าง มาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูหลังบ้าน ทำให้มั่นใจว่าต้องเป็นพี่ตุ๊ก นาทีนั้นหวาดเสียวว่าพี่ตุ๊กจะเข้ามาทำร้าย ทำให้ทรายรีบวิ่งไปแอบอยู่ใต้โซฟา ซึ่งตั้งอยู่ที่หน้าทีวี แต่ก็นึกขึ้นได้ว่า พี่ตุ๊กแกจะเข้ามาได้ยังไง ก็บ้านลงกลอนซะทุกจุด แต่เชื่อไหมว่า หลังจากที่คิดจบ ก็ได้ยินเสียงคนเดินลากอะไรบางอย่างเข้ามาในบ้านทันที เสียงนั้นดังมาจากหลังบ้าน ทำให้ทรายที่นอนมอบอยู่ ต้องแอบมองไปอย่างไม่คลาดสายตา ซึ่งภายในบ้านมีอยู่จุดเดียวที่เปิดไฟทิ้งไว้ คือตรงทางขึ้นลงบันได ในจังหวะที่พี่ตุ๊กเดินเข้ามาในบ้านได้ ทรายเห็นพี่ตุ๊กลากขาตัวเอง เหมือนกับว่าแกบาดเจ็บอยู่ ทรายคิดไม่ออกว่าพี่ตุ๊กเข้ามาได้ยังไง ทรายกลัวจนฉี่ราด ตอนที่พี่ตุ๊กเดินลากขาตามหาทราย ปากก็ร้องถามว่าเอาเงินกูคืนมา ในวินาทีนั้น ทำเอาทรายขนหัวลุกขึ้นมายังบอกไม่ถูก พยายามอยู่นิ่งให้มากที่สุด และใจก็เริ่มภาวนาขออย่าให้พี่ตุ๊ก เดินไปเปิดสวิตช์ไฟเลย ไม่อย่างนั้นคงหาทรายเจอได้ไม่ยาก ทรายเล่าว่าเดชะบุญที่วันนั้น พื้นที่โซฟาหน้าทีวีค่อนข้างรก เพราะวันนั้นทรายขนพวกเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้ออกมา แล้วหรือคนเพื่อที่เอาไปขายหาเงินใช้หนี้ มันจึงเต็มไปด้วยกองเสื้อผ้า และกล่องอเนกประสงค์สามสี่กองอยู่ตรงนั้น แต่ที่ทำให้ใจเสีย เพราะการเดินลากขาข้างเดียวของพี่ตุ๊ก ทำให้ทรายคาดเดาไม่ถูกเลยว่า พี่ตุ๊กนั้นไปโดนอะไรมา แต่แล้วในจังหวะที่พี่ตุ๊ก แกเดินไปตรงทางขึ้นบันได ด้วยแสงจากหลอดไฟนีออนที่มันสว่าง เลยทำให้ทรายมองเห็นรูปร่างของพี่ตุ๊กแบบชัดเจนมากขึ้น ทรายเห็นว่าขาข้างที่พี่ตุ๊กเจ็บ มีแผลฉกรรจ์จนเห็นกระดูกขาวๆโผล่ออกมา นำซ้ำตามตัวยังเต็มไปด้วยเลือด แต่ที่ทำให้ทรายมันแทบช็อก ก็คือตรงช่วงเอวของพี่ตุ๊กนั้น ดูผิดรูป คือมันบิดเบี้ยวจนอธิบายลักษณะไม่ถูกเลย รวมถึงศีรษะของพี่ตุ๊กนั้น ก็หันมาด้านหลัง ซึ่งไม่มีทางที่คนธรรมดาจะทำแบบนั้นได้แน่นอน แต่จู่ๆพี่ตุ๊ก ก็เดินลากขามานั่งบนโซฟา นาทีนั้นหัวใจของสายมันเต้นไม่เป็นจังหวะ เพราะสายได้ยินพี่ตุ๊กพูดออกมาว่า มึงไม่ต้องแอบ กูรู้ว่ามึงอยู่ตรงนี้ หลังจากที่สิ้นเสียงนั้น พี่ตุ๊กกระโจนตัวลงมานอนที่พื้น สายนั้นแทบสติแตก เพราะเห็นเต็มสองตาว่าหัวของพี่ตุ๊ก หันไปคนละทางกับลำตัว แต่ยังพยายามเอื้อมมือเข้ามาใต้โซฟา ภาพตอนนั้นมันเร็วมาก พี่ตุ๊กเอื้อมมือมาล้วงเข้าไปในปากของสาย ตอนนั้นสายดิ้นหนี จำได้ว่าตัวเองเจ็บช่วงริมฝีปากมาก เพราะเหมือนพี่ตุ๊กเอามือมากระแทกโดนปากของสายอย่างจังๆตอนนั้นสายคลานตัวออกมาอีกฝั่ง แล้วมองกลับไปตรงจุดนั้น สายไม่เห็นพี่ตุ๊กอยู่ตรงนั้นแล้ว จึงรีบวิ่งขึ้นไปคลุกตัวอยู่ในห้องนอน แล้วโทรขอร้องพี่แก้ว พี่สาวแท้ๆของเธอ ให้มานอนเป็นเพื่อนหน่อย แต่สายก็ยังไม่เล่าว่าเห็นอะไร แล้วพอพี่แก้วเข้าบ้านมา สายก็เริ่มได้ยินเหมือนว่าพี่แก้วกำลังคุยอยู่กับใคร แม้จะพยายามจับความ แต่ก็ฟังไม่ได้สับ ก็เข้าใจว่าคงคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่ พอสักพักพี่แกก็โทรขึ้นมาหาสาย ต่อว่าสายว่าโกหก ไหนบอกว่ากลัว บอกไม่มีคนนอนเป็นเพื่อนไง เนี่ยพี่เขารีบมา นิสัยแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ใจเย็นก่อน สายไม่ได้โกหกนะ พี่น่ะ ขึ้นมาคุยกันข้างบนเถอะ สายอยู่ในห้องนอน อ้าว แล้วเพื่อนแกที่ชื่อตุ๊กล่ะ จะให้ไปนอนไหน ทำเหมือนเตียงกว้างนักแหละ พอสายได้ฟังก็อึ้งไปเลย สายถามว่าพี่แก้วพูดถึงใคร พี่แก้วก็ย้ำว่าเพื่อนรุ่นพี่ที่ชื่อตุ๊ก เพราะเขาเห็นมาบอกว่าเป็นรุ่นพี่ของสาย ที่สายนัดคืนเงิน ตอนนั้นจึงถามเอาไปว่าเห็นตรงไหน พี่แก้วบอกว่าพี่ตุ๊ก นอนอยู่ตรงกองเสื้อผ้าหน้าโซฟาไม้ ในระหว่างที่ยังไม่วางสาย พี่แก้วก็เดินขึ้นมาจนถึงห้องนอน สายรีบกระโจนตัวไปล็อกประตูห้องทันที เพื่อนแกเมาเหรอ เห็นนอนอยู่ตรงกองเสื้อผ้าไม่ขยับเลย นี่ขนาดพี่คุยด้วย เขาก็ไม่ยอมลุกขึ้นเลย เอาแต่จ้องหน้าพี่ พอสายได้ฟัง ก็คิดภาพออกเลยว่าพี่แก้วเห็นเป็นลักษณะไหน พี่แก้วบอกไม่อยากเปิดไฟตรงนั้น เพราะเขานอนอยู่ กลัวจะแยงตา ทรายก็ยังไม่ยอมเล่าอีก เอาแต่บอกว่าคืนนี้ห้ามเดินลงไปข้างล่างเด็ดขาด แต่ด้วยความที่กลางดึกคืนนั้น พี่แก้วอยากฟังเพลง และไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องผีสางอะไร ก็เลยเดินลงไปหาสมอทอง ในจังหวะที่กำลังเดินลงบันได พี่แก้วสังเกตเห็นว่าพี่ตุ๊ก กำลังเดินขากระเพลก และลากขาข้างเดียวเหมือนพยายามขึ้นมายังบันได พอใกล้เข้ามาเท่านั้นแหละ ทำให้พี่แก้วเห็นความจริงทุกอย่าง พี่ตุ๊กไม่ใช่คน แกจึงรีบวิ่งกลับเข้าห้องนอนในทันที แล้วสายก็เล่าให้พี่แก้วฟังตอนเช้า เช้าของวันนั้น สายเองก็จดจ่ออยู่ในกลุ่มไลน์ เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ตุ๊ก พอเห็นไลน์ที่พี่ตุ๊กส่งมาตามเงินเอาคืนจากสายไม่ได้ ก็ทำให้สายแทบช็อก แต่สุดท้ายเจนก็มาเฉลยว่า พี่ตุ๊กถูกรถชนเสียชีวิตคาที่ และดูเหมือนว่ากำลังรีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังบ้านของสายเพื่อทวงเงิน ซึ่งแกก็คงไม่รู้ตัวว่าตัวเองจากไปแล้ว จิตสุดท้ายคือต้องการไปทวงเงินคืนจากสาย ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละ ต่อมาสายหวาดกลัว จนตอนนั้นไปหยิบยืมเงินเพื่อนไปคืน ให้กับทางครอบครัวพี่ตุ๊ก ซึ่งเดือดร้อนจากเจ้าหนี้นอกระบบมาตามทวงทุกวัน ส่วนพ่อของพี่ตุ๊ก ก็ได้นำเงินมารักษาอาการป่วยด้วย ส่วนหนี้ของลูกแชร์คนอื่น ไม่มีใครได้เงินคืนแม้แต่บาทเดียว เพราะหลังจากที่สายหาเงินมาคืนครอบครัวพี่ตุ๊กทั้งหมด สายก็หนีไปถาวร จนตอนนี้ผ่านมาสี่ปีแล้ว ยังไม่มีใครรู้ว่าสายอยู่ที่ไหน แต่ถ้าสายฟังอยู่ ขอให้กลับมาหาเงินคืนพวกเราด้วย และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้